โอ้ยมัน เย้
2-1
เป้าดิมันนี่
2-2
เป้าดิกรรมการ
สองสอง
เป้าดิ
สองสอง
2-2 2
โอ้ยขี้โกงนี่อยู่อะ
3-2
ฮะสองสอง
ออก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 
3-2
ลงว่างั้น
ดีนะอ๋อ
3-4สิ ลงลงลง
ออกออก
ออกมันออก
โอ้กรรมการลำเอียงไหม
เอามันออกไหม
ลงลง
สุกสุกสุกกรรมการ
ลงดิ
วางในกรรมการ
มันออก
ลงลง
มันออก
ลง
เฮ้ยมันออกไหม
ลงไหมลงไหม
มันออก
ลงไหม
อ้าวเจ้าเป็นอีหยังกันอยู่นี่มันออกเจ้า
ลง
มันออกเฮ้ย
หนีเลยกรรมการหนีเลย กรรมการลำเอียงหนีไปเลย
อีหยังวะ
มันลงมันลงมันลง
เฮ้ย มันออกเฮ้ย
กูหนีเมียเฮียนดอก
ลงมันลงมันลงมันลง
มันออกเฮ้ย
โอ้ย
ไอ้เจ้าตีกันอยู่ไสอยู่สนามปะกว่าเออ
ยังว่ามันลง
อย่าตีกัน
ยังว่ามันออก
ลงไหม
นี่มันออก
อย่าตีกัน
ลงไหม
เฮ้ยอย่ายุ่ง
อย่าตีกัน
เล็กๆเล็กหน่อย
อย่าตี อีแม่ก็มีตีคอย อีแม่ ไอ้เสียงตีคอย
อ้าวมันเป็นหยังจังตีบานเนี่ย
คอยไปห้ามเขาตีกัน
เอาหามซะนั้นหยังจังมาตีบานเนี่ย
มันเถียงกันเรื่องอัน ตะกร้อออกบ่ออกมันเลยตีกัน คอยเลยเข้าไปห้าม
อ้าวอ้าวเป็นหยังกันอ่ะลูกข่อยคือไห้ฮะ
ลูกเจ้า กับลูกข่อย
อืม
มาตีลูกเฮา
อืม แล้วลูกข่อยลูกเจ้าลูกข่อย
โอ้
เป็นจังไดล่ะ
ยมึงเศร้าไห้ได้กูอธิบายบ่ถูก
อันนี้ก็เช่าแน่เนี่ยโอ้ย
ให้จังไดมึงจังให้วือวือจังสัน
เอา ให้เขาก็วื้อวื้อตัวเนาะวื้อวื้อวื้อเขาสิไปวากกากคือหัวได้จังใดวื้อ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 
มึงอื่น
ให้เขาก็วื้อวื้อจังสี่ละเนาะ
เอาเศร้าเศร้าเศร้าใส่ละลูกผู้ใดละเตี้ย
โอ้
นะ
ย ลูกเจ้า กับลูกข่อยมันเตะตะกร้อออกมันเลยลูกเข้าเลยไปห้าม บัดนี้ลูกเจ้ากับลูกข่อย
เออ
ก็เลยตีกันลูกเข้าเลยไปห้ามมันเลยฆ่าลูกเข้า
เอาไปมานี่ลูกเจ้าลูกข่อยเนี่ยก็ลูกเราทั้งคู่ตีกับมันนี่เนี่ยเตี้ย
ลูกเจ้า
ตี
ที่เจ้าได้กับเมียเก่า
เออ
ลูกข่อยที่ข่อยได้กับผัวเก่าข่อย ข่อยมาได้กับเจ้าข่อยเลยได้ลูกเฮาก็คืออีแหล่นี่ล่ะ นั่นล่ะมันเลยมาตีลูกเฮาเจ้าสิเฮ็ดจังไดบาดนี้
ลูกเจ้าลูกข่อย ลูกเฮาตีกันโอ้งง บ่เป็นหยังเตี้ยเป็นหยังไรบ่ล่ะ บ่เป็นหยังก็โอ้ยไปใส่ยาไปสำนั่นละไปไปไปไม่ต้องคิดหยังมากเราไปหาหมอหาดูหายามาใส่ไป
เอาไปเนี่ย อีหลาอีหลาสู้เฮ็ดหยัง
เอากระซับสไครให้ทุกคนนั่นแหละ
เอาบ่ทันได้ถามก็บอกว่าให้ทุกคนแล้วติ ให้ผู้ใดแน่
ให้ทุกคน
ให้ทุกคนอยู่ไส
ให้ทุกเมือง
ทุกเมืองอยู่ไส
ก็ เธอก็ดูว่าอวกาศถ้ามันบินได้มันก็สิเห็นโลก
จังสั่นติ
แม่น
บ่สับตะไคร้มันบ่เห็นติ
บ่
โอ้ย
พากันเฮ็ดหยังล่ะยาย
สับบักตัว
บ่แม่นยายซับสไคร
สั้นบ่
แม่น